หนูค่ะ
ได้ค่ะ เริ่มการแสดงได้วันนี้เราจะมาแสดงเรื่องราชสีห์กับหนูแยกย้ายค่ะ กาลครั้งหนึ่งราชสีห์ตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้อย่างมีความสุข
นอนดิ นอนดิ
ในเวลานั้นเองหนูเดินผ่านมาแล้วไม่ทันสังเกตหนูตัวนั้นเดินไต่ข้ามตัวราชสีห์ไปโดยไม่รู้ตัวข้ามเลย ทำให้ราชสีห์ตกใจตื่น และจับหนู กินด้วยความโกรธ หนูร้องวินวอนขึ้นว่า ท่านโปรด ไว้ชีวิตข้าพเจ้าสักครั้งแล้วข้าพเจ้าจะทดแทนบุญคุณของท่านราชสีห์ได้ฟังดังนั้นก็หัวเราะเยาะพอพูดว่าเจ้าตัวเล็กเพียงนี้
อ่ะอ่ะ เจ้าตัวเล็กเพียงนี้
เจ้าจะทดแทนบุญคุณเราได้อย่างไร
เจ้าจะทดแทนด้วยอะไรได้ยังไง
พูดจบก็ปล่อยหนู
ไปเลย
ต่อมาในวันหนึ่งราชสีห์เออเอ้ยวันหนึ่งราชสีห์ถูกได้ชะได้พาจับ นายพรานจึงเอาเชือกล่ามไว้ จากนั้นนายพรานก็ไปนอนหลับที่ใต้ต้นไม้คือตรงเก้าอี้
แล้วกำลังหวยหัวช่วยกันด้วย
จากนั้นราชสีห์ได้ร้องครวญครางก้องไปทั้งป่า
ช่วยด้วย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 
หนูได้ยินร้องก็ตกใจ จึงวิ่งมาช่วยราชสีห์ไม่ต้องพูดแกไม่ต้องพูดทำท่าทางมอง ช่วยกัดแทะเชือกบ่วงของนายพรานจนราชสีห์หลุดออกมาได้
อ่าหลุดได้แล้ว
หนูจึงกล่าวแก่ราชสีห์ว่าท่านก่อน ท่านประสบประมาทว่าข้าพเจ้าตัวเล็กแค่นี้จะทดแทนบุญคุณท่านได้อย่างไร บัดนี้ ท่านก็ได้เห็นแก่ตาแล้วว่าข้าพเจ้าทดแทนบุญคุณท่าน
น้ำใครอ่ะน้ำใครน้ำใคร
ซึ่งเป็นสัตว์ตัวใหญ่เป็นเจ้าป่ามีกำลังได้ตามที่ข้าพเจ้าเคยสัญญา รวมตัวละคร
เฮ้ย
จับมือกันค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่ารู้จักทำกับผู้อื่นสักวันต้องได้รับการตอบแทนแปะแป้ตบมือหน่อยแปะแปะ